หนึ่งในร้านที่อยากมาที่สุดในนิวยอร์กรอบนี้เลย ร้านนี้จองยากมาก ผมใช้เวลาจองประมาณเดือนหนึ่งเหมือนกันนะครับอาหารที่เนี่ยมันเป็นอาหารที่เขาเรียกว่า New American เป็น flavor ที่ไม่เคยเจออ่ะ คือกินแล้วแบบ ต้องลองหลับตานิดนึงอ่ะ มาอีกแล้วอ่ะ
เข้ากันมากไหม
เข้ากันมาก
นี่นะเขาเรียกว่า perfect bite
Perfect Bite แพรบอก ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะครับอยู่ที่ร้าน 63 Clinton นะครับ ขอโม้นิดนึงว่านี่เป็นร้านที่หนึ่งในร้านที่อยากมาที่สุดในนิวยอร์กรอบนี้เลย แล้วเราก็ได้นั่งอยู่ที่แบบ front row เลย ซึ่งเป็นบาร์แล้วตรงข้ามของเราเนี่ยเป็นเชฟนะครับ ซึ่งชื่อว่าเชฟแซมนะครับ เขาจะทำอาหารให้เราดูกัน ซึ่งที่มาที่ไปของร้านเนี้ยก็คือว่าร้านเนี้ยในทีมงานที่เขามาทำเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมงานที่เคยทำงานอยู่ที่ร้านชื่อว่า Chef Table at Brooklyn นะครับ ซึ่งเป็นร้านที่ดังมากในนิวยอร์ก ซึ่งเขาเนี่ยก็แยกตัวกันออกมา เปิดร้านใหม่ชื่อร้านว่า 63 Clinton นะครับ ผมไม่แน่ใจข้อมูลตรงนี้ผิดปะนะ ถ้าผิดก็ขออภัย แล้วก็เขามีทีเด็ดของเขาเลยก็คือ caviar roll ซึ่งเดี๋ยวผมจะสั่งซึ่งต้อง add on นะครับ เดี๋ยวจะเอามาชิมกัน ร้านนี้จองยากมาก ผมใช้เวลาจองประมาณเดือนหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ร้านเล็กมากนะครับ ถ้าเกิดเดี๋ยวจะ tie-in ให้ดูภาพ มีที่นั่งที่เป็นบาร์แบบเรานั่งอยู่ตรงเนี้ย น่าจะไม่เกินแบบประมาณ 15-20 ที่อะนะครับ
แต่จะมีโต๊ะฝั่งโน้นนะ
แล้วทุก ใช่ใช่แล้วก็จะมีโต๊ะนั่งนิดนึง แต่ว่าใครๆมาก็อยากจะแบบอยากมาดู live cooking อะนะ เราไม่ต้องสั่งอาหารอะไรเลย เพราะว่าอาหารเนี่ยเชฟก็จะจัดให้เราหมด
อ่า
สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่า add on ว่า
add on อะไรจะเอาอะไรเพิ่ม
จะ เอาเพิ่มคาเวียร์หรือไม่เอาเพิ่มคาเวียร์แล้วก็อย่างก็คือว่าผมคิดว่ามาร้านแบบเนี้ยอย่างน้อยจะต้องสั่งเครื่องดื่มอย่างน้อยคนละแก้วอะนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองดูกันนะครับ เครื่องดื่มก็หมายถึงว่าเครื่องดื่มทางแอลกอฮอล์นะครับ เพื่อที่จะให้มา match กับอาหารที่คุณทานนะครับ ก็คือเมื่อกี้นะครับ ผมได้ถามที่มาที่ไปแล้วก็คือเชฟแซมเนี่ยเขาดังมากเพราะว่าหนึ่งเขาเคยร่วมงานกับทาง Chef's Table at Brooklyn สองเนี่ยคือเขาเป็นเชฟที่ได้รับมิชลินสตาร์หนึ่งดาวตั้งแต่อายุ 26 ก็คือแบบน้อยคนมากที่อายุน้อยขนาดเนี้ยเราก็ได้รับดาวมา แล้วก็เราได้สั่งเครื่องดื่มไป ตอนแรกนึกว่าจะสั่งไวน์แต่ว่าอยากจะเปิดด้วยค็อกเทลเพราะว่าบาร์เขาน่ากินแล้วก็บาร์เทนเดอร์เขาก็ดูแบบโปรอ่ะเราก็เลยลองสั่งค็อกเทลที่เป็น signature ของร้านเขามา 2 อย่าง เมื่อกี้สั่งไปเป็นอย่างแรกก็คือสั่งเป็น Kitchen Sink นะครับ ซึ่งเขาเอาพวกสมุนไพรแล้วก็อะไรต่างๆอ่ะ ingredient ต่างๆ ที่มาจากในครัวมาทำเป็นค็อกเทลอันที่ 1 กับ 2 เนี่ยผมสั่งเป็น bamboo ไปนะครับ ซึ่งเป็นส่วนผสมของพวกมีดอกไม้แล้วก็สาเก ก็อยากลองเพราะว่าจะเล่าให้ฟังว่าอาหารที่เนี่ยมันเป็นอาหารที่เขาเรียกว่า New American New American ก็คือแบบจะมีความเป็นอเมริกันที่ไป ฟิวชั่นเยอะกับพวก Asian food อะไรเยอะ ซึ่งกำลังเป็น hype ที่ดังมากในนิวยอร์กตอนนี้คือเป็นอเมริกันสไตล์ใหม่อ่ะไม่ใช่เบอร์เกอร์ไม่ใช่พิซซ่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นอเมริกันที่เอามาแบบ cross กับชาติอื่นๆ มันไม่ได้เป็นเหมือนอาหารที่เราเรียกว่าฟิวชั่นแบบแต่ก่อนที่เอาซูชิญี่ปุ่นมาผสมกับมายองเนสแล้วเรียกว่าเป็นแบบ Japanese fusion มันไม่ใช่แบบนั้น อันนี้เป็น American fusion เดี๋ยวให้มาลองดูกันครับ เมื่อกี้นะครับเขาจะมีคนมาอธิบายให้คุณฟังจานต่อจานเลยว่าจานเนี้ยคืออะไร ซึ่งคอร์สแรกของเรามาเนี่ย ก็แปลกมากมันเป็นทาโก้นะครับ มากับ hash brown แล้วซอสเนี่ยก็เป็นแบบ ingredient บางอย่างของครัวนี่แหละ เรามีส่วนผสมของอะโวคาโดด้วย จะมีไข่ปลาบางชนิด มีไข่ออนเซนที่อยู่ในราเมงอะแปลกไหมคือเป็นญี่ปุ่นแล้วก็เป็นแบบ hash brown มาผสมกันแล้วก็มีอะโวคาโดด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวลองชิมแล้วนะ เดี๋ยวลองชิมก่อนคำหนึ่งแล้วกัน แล้วขอแวะไป อ๋อมี edible flower ด้วย โอเค thank you.
No, it's your bamboo.
So this is bamboo, right?
Bamboo. It's kind of like a martini with sake.
อืม เป็นสาเกนะครับเมื่อกี้ที่เอามาชิม อ่ะ ลองอ่ะนะ อร่อยแบบความสิ่งที่มากกว่าอร่อยคือ ความแปลก คือว่ามันแปลกมากอ่ะ มันเป็นความ hash brown เมื่อกี้ แล้วก็มาเจอกับไข่ออนเซนแล้วก็อะโวคาโด แล้วก็อยู่ในทาโก้ คือแบบอะไรกันวะ มาอยู่ในคำเดียว <laughs> โคตรโคตรประหลาดอะแต่ว่าแบบเป็น experience ที่ดีจริงๆ แล้วก็แบบค็อกเทลเขาอ่ะ ผมชิมให้ดูอีกรอบหนึ่ง เขาบอกว่าเนี่ยที่ผมกินมันคล้ายๆมาร์ตินี่นะ แต่ว่าเขาเอาพวก ingredient ญี่ปุ่นใส่เข้ามา หอมอ่ะ ขอชิมมันนั้นนิดนึง
อันนี้เขาเอา ingredient จากในครัวมาใช้
อันนี้มันเป็น kitchen sink อ่ะ ซึ่งสีแดงเนี่ยนะครับ เขาเอา ingredient จากในครัวของเขาเนี่ยมาทำเป็นค็อกเทลนะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้เรียบร้อยไปแล้วกับจานแรก เป็นไงมาดาม จานแรก
ชอบมาก
แล้วก็นี่คือ front row มากแล้วครับ เราเห็นเชฟเขาทำกันอยู่นะฮะ แล้วก็ด้านหลังเป็นบาร์ exclusive มากเห็นไหมนี่นะครับเชฟมาเสิร์ฟเป็น caviar roll นะครับเชฟแซม ซึ่ง caviar roll คือ signature ของ 63 Clinton นะครับ อันนี้ต้อง add on นะ ให้มาอย่างเยอะไม่อั้น นี่นะครับ เป็น caviar roll ซึ่งเป็น signature ของที่นี่ ผมมาเริ่มแล้วนะครับ เค็มๆนัวๆมีแบบความเป็นสาหร่าย คืออันนี้เป็นแบบ signature ของร้านนี้ พูดตรงๆว่ามาเมืองไทยเพื่อคำนี้เลยนะครับ อ่ะลองกันนะ
เป็นยังไง
เข้าใจความดีของมันละ มันนัวมันเนียนแล้วมันก็มีความละเอียดแบบ ละเอียดแบบเม็ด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 แล้วก็มีความเป็นทะเลอ่ะแต่ไม่เหมือนอูนินะแต่ว่าแบบ เราชอบสัมผัสมัน มันแบบ luxury อ่ะรู้สึกอยากกินนานๆ มันแพง <laughs> อยากกินนานๆอยากให้อยู่ในปากนานๆดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะ tie-in รูปให้ดูแล้วกันเนาะอันนี้เป็นฮามาจินะครับเดี๋ยวผมลองก่อนเอาแตะซอสนิดนึงนะครับซอสก็เป็นสีเขียว ซอสไม่เผ็ดเลยเป็นกลิ่นแบบ โหระพากะเพราไทยอะไรประมาณเนี้ย แต่เผ็ดของเขากับของเรานี่คือคนละเวลอ่ะชิมต่อไปนะ ผมจะบอกว่า ความดีทุกคำของร้านเนี้ย มันมีความแปลกแทรกอยู่เป็น flavor ที่ไม่เคยเจออ่ะคือกินแล้วแบบ ต้องลองหลับตานิดนึงอ่ะนะ
ใช่เมื่อกี้หลับตาไปเหมือนกัน
พอหลับตากินปุ๊บแล้วก็คือรู้สึกเป็นเม็กซิกันแล้วพอคือลงไปปุ๊บก็รู้สึกว่า มีความเป็นไทยนิดนึง แล้วก็ญี่ปุ่น เจ๋งว่ะ อ่ะมาแล้วนะก็คือ คอร์สที่3ของเราเนี่ยเป็น Morel Cod ก็คือว่าเป็นปลา cod สายพันธุ์หนึ่งนะครับแล้วเขาทำซอสขึ้นมาใส่ Morel Cherry แล้วก็ Scallion Morel นี่ผมเข้าใจว่าเป็นเห็ดนะเป็นเห็ดที่ผมชอบอะเห็ด Morel นะครับแล้วก็มากับปลา cod นะครับเป็นซอสขอแตะซอสก่อน เป็นซอสออกครีมๆหน่อย ดีมากปลาสุกพอดีมาก ผมชอบนะ
นี่ไงเห็ดใช่ไหม
มีเห็ดเราชอบเห็ด morel กินแล้วแบบเป็นเห็ดที่หอมดีแล้วก็ให้ texture ที่ดีเป็นปลา cod อยู่ในซอสเห็ดสุกดีหนังกรอบแล้วก็มาจบด้วยความเป็นเอเชียอะไรบางอย่างที่แบบ ก็เมื่อกี้นะครับพนักงานเสิร์ฟเขามาอธิบายให้เราฟังว่าไอเห็ด morel ที่ใส่เข้าไปในจานปลา cod เราเมื่อกี้มันไม่ใช่เห็ดธรรมดานะ คือผมกินมาตลอดผมรู้ว่าเห็ดเนี้ยมันอร่อยแต่ผมไม่รู้ถึงความหายากของมันเขาบอกว่าเขาโตมาในจุดที่ปลูกของเห็ด morel ซึ่งมันจะต้องเป็นพื้นที่ที่โดนไฟไหม้มาสักประมาณพวกไฟไหม้ไฟป่านะครับหลังจากนั้นสักปี2ปีเนี่ยเห็ดมันจะเกิดขึ้นคือมันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะปลูกด้วย น้ำมือมนุษย์ได้เรียกงี้ดีกว่า human made นะครับ ก็เลยเป็นของที่หายากแล้วก็มีราคาสูงเดี๋ยวจานต่อไปนะครับเขาใช้ชื่อว่า Piggy Toe Crab คงเป็นจานปูนะครับมีมาผสมกับ White Asparagus แล้วก็ Sugar Snap Pea แล้วก็ Fava Bean ก็ถั่วอีกเหมือนกันนะครับ จานนี้ก็เป็นจานที่เป็นเริ่มเป็นอาหารทะเลของเขาอีกเพิ่มเป็นปูนะแต่ว่าแพรเนี่ยเขา add อูนิมาเพิ่มนะครับสำหรับจานนี้ซึ่งเขามีให้เลือกปกติว่าคุณจะเอาอูนิสายพันธุ์ไหน มีซานตาบาบาร่าอุนิแล้วก็
ฮอกไกโด
มีฮอกไกโดอุนิแต่ว่าเราเลือกเป็นซานตาบาบาร่าอุนิไป เพราะว่าเวลาเราไปเที่ยวญี่ปุ่นเราได้กินฮอกไกโดอุนิอยู่แล้ว
เราอยู่ที่นี่อะเนาะ
แล้วเราก็มาอเมริกาครั้งนี้เราก็เลยอยากลองอะไรที่มันเป็นแบบแปลกใหม่ ก็เลยเป็นซานตาบาบาร่าอุนินะครับ ลุยเลยนะครับ Piggy toe crab อุนิ คลุกก่อน มันไม่ใช่ถั่วแบบถั่วอบนะ มันเป็นถั่วมันอารมณ์แบบตระกูลถั่วลันเตาอะ แล้วก็ เป็นเนื้อปู มาอีกแล้วอะ
ปูเต็มเต็ม
ความแปลกอะ
อูนิเต็มเต็ม
ปูแน่นมาก Piggy toe crab ปูอะไรก็ไม่รู้อะแต่ปูดีอะ มีความแบบ crunchy ของถั่วบางแบบ กรอบๆนิดๆเล็ก ๆ เป็นอาหารฝรั่งเลยนะ แต่มีกลิ่นและก็มีอะไรบางอย่างอะที่ผสมเข้ามาแล้วทำให้นึกถึง ขนมจีนซาวน้ำเว้ย เหมือนมีส่วนผสมกะทินะ แต่เขาไม่มีนะ คือเหมือนแบบมีรสชาติความเป็น tropical fruit กะทิผสมกัน แต่ว่ามันจะมีความแบบ luxury โดดขึ้นมาเพราะมันมีอูนิ คืออูนิทุกคนรู้อยู่แล้วรสชาติมันไปทางครีมถูกไหม แล้วพอมาเจอนี่มันก็เลยแบบกลมอ่ะ กลมแบบนัวนะ โอเคครับสำหรับจานนี้ก็สุดยอด ก็คืออันนี้มาแล้ว โอ้ฟังดูแล้วตื่นเต้นเลย มันชื่อเมนูว่า broccolini มันเป็นผักบรอกโคลีนั่นแหละ เขาให้คุณมากับ dark rye ก็คือ sourdough sourdough ที่ทำมาจากธัญพืชสีดำนะครับ dark rye นะครับ แล้วก็มีส่วนผสมของพริกอยู่นิดนึงนะครับ จุดเด็ดของเขาก็คือว่าซอสเขาคุณผู้ชมความเจ๋งก็คือว่าไอ้บรอกโคลีผักบรอกโคลีเนี่ย ข้างล่างมันเป็นซอสที่เป็นชีสอะซึ่งชีสอันเนี้ย เขาหมักมาทั้งหมด 24 เดือนอะดูดิ แล้วก็มีความเป็น chili นิดนึงอะไรเงี้ย แล้วนี่คือ dark rye เดี๋ยวคำแรกนะครับ ผมจะ ชิมไอ้ dark rye sourdough นะครับ ซึ่งเป็น signature ของร้านนี้เนี่ย กับเนยทั่วไปก่อน
อ่า
ขนมปัง sourdough ดีจริงๆ คือขนมปังมีความกรอบนอกแบบกรอบจริงนะ แล้วข้างในก็คือนุ่ม แต่มีความเปรี้ยวเว้ย คือเปรี้ยวชัดมากอะ sourdough เขาเปรี้ยวชัดมาก แล้วก็เขาให้ dip กับ เมื่อกี้ผมกินกับเนยไปละ อันนี้ผม dip กับ ชีสซอสของเขานะครับ ซึ่ง หมักมา 24 เดือน เมื่อกี้ทาง manager ร้านบอกว่านี่คือ one of his favorite My God เดี๋ยวอันนี้คำนี้จะกินแบบ full steam เขาแล้วนะ sourdough แล้วก็บรอกโคลีแล้วก็ชีสซอส แล้วก็มี chili อยู่ข้างบนนิดนึง เธอต้องกินผสมกัน
เข้ากันมากไหม
เข้ากันมาก
นี่นะเขาเรียกว่า perfect bite
เมนูถัดไปของเราก็คือ Berkshire Pork Short Ribs ก็เป็นกระดูกหมูย่างเนี่ยแหละ แต่ว่ามันจะมาอยู่ในน้ำซุปเฝอ ซึ่งก็น่าจะเซอร์ไพรส์อีกจานหนึ่ง อันนี้เป็นคอร์สสุดท้ายละ คืออันเนี้ยเขาบอกว่าเป็น short rib ที่ เขา ย่างมาด้วยไฟอ่อนนะครับ ใช้เวลาเกือบถึง 1 วันเลยทีเดียว เชฟเนี่ยต้องการผลลัพธ์คือให้เราได้กลิ่นถ่าน แบบพุ่งออกมาเลยอะราดมากับน้ำซุปเฝอที่ต้มอย่างเข้มข้นเหมือนกัน เป็นสไตล์เวียดนาม ส่วนด้านบนอีกทีหนึ่ง top มากับพริก ที่มาจากผักดอง pickle คือเอาพริกไปดองแล้วมาทำเป็นซอสอีกทีหนึ่ง น่าสนใจมากนะครับจานนี้ จานสุดท้ายนะครับ ให้มีดอย่างหรูมาเลยนะฮะมีดสเต็กนะครับ เป็นซี่โครงหมูโหนุ่มมากอะ่ะ เอามีดลงไปปุ๊บแล้วแบบฟลึบลงไปเลยอะ่ะ Cheers เจ๋งว่ะ คือมีความสดชื่นในแบบซุปเนื้อของเฝอ แต่ตัว กระดูกหมูเนี่ยนุ่มมาก คือที่เขาโม้ว่า 24 ชั่วโมงแล้วมีกลิ่นถ่านอะ ได้กลิ่นถ่านจริงๆ สิ่งที่เราชอบมากสำหรับจานนี้คือว่า เขามี เป็นผักของเขาอะซึ่งทำเป็นผักดองเขาเรียกว่า pickle อะแต่ว่าไม่ใช่ pickle แบบแตงกวาดองนะ ตัดกับตัว short ribs อะซึ่งกินออกมาแล้วแบบ มันเป็นความ smoky ตัดกับความฝาดฝาดหน่อยของผักดองอะเข้ากันมาก แล้วก็มีความสดชื่นใส่เข้ามาของแบบเฝอ เด็ดจริงอันนี้คือ มันใหม่มันแปลก มาแล้วนะครับสำหรับของหวานจานสุดท้ายเป็น baked Alaska แล้วข้างในก็เป็น เชอร์รี่กับช็อกโกแลตนะครับ ต้องเคาะก่อน เดี๋ยวเคาะให้ดู เคาะปุ๊บข้างในก็จะเป็น เชอร์รี่กับช็อกโกแลตนะครับ สดชื่นมาก นี่คือเชอร์รี่สดๆ แล้วเขาก็ไปใส่ oven เตาอบ ข้ามคืน เพื่อ bake ให้กลิ่นเชอร์รี่มันออกมาแรงแบบนี้
ถ่ายโอเว่นให้ดู
ข้างหลังเชฟแซมนั่นแหละด้านหลังนู้น เป็นไง ดีไหม โคตรดีร้านนี้ ทุกคนดูร้านดูหน้าร้าน เมื่อกี้ฝนตกเลยถ่ายให้ดูไม่ได้ นี่หน้าร้าน และนี่คือถนนนะครับ แคบๆ ร้านคือดูไม่รู้เลยว่าแบบ Exclusive มากนะ จองยากมากๆ อาหารเขา experience มาก อาหารที่มันเป็น new hype ตอนนี้ในนิวยอร์กเนี่ยเขาเรียกว่า New American คือแต่ละจานที่เมื่อกี้เรากินเรารู้สึกว่ามันเซอร์ไพรส์ทุกจานเลย รู้สึกได้ flavor ใหม่ มันได้อะไรที่มันใหม่อ่ะ ซึ่งปกติเรากินอาหารฝรั่งทั่วไปพูดตรงมันค่อนข้างเลี่ยน แต่เนี้ยความเลี่ยนที่คุณจะสัมผัสมันอะมันน้อย เพราะว่ามันเหมือนแบบไป discover ทั่วโลกเลยอะแล้วผมก็รู้สึกว่าร้านนี้เป็นร้านที่ special มาก แล้วก็ทำให้ทริปนี้ของเราเนี่ยได้เติมเต็มจริงๆ ขอเสริมนิดนึงนะครับ คนที่มาร้านเนี้ยคือ downside ของมันคือว่าราคามันไม่ได้ถูก เพราะว่าเวลาคุณเข้ามาเนี่ยคุณจะต้องสั่ง add อันนู้นเพิ่ม add อันนี้เพิ่ม แต่เชื่อผมเถอะว่าถ้าไหนๆมาถึงแล้วเนี่ยขอให้ add caviar roll นี่นะ ถ้าคุณไม่จัดผมบอกให้เลยว่ามาไม่ถึงอูนิถ้าไม่จัดก็มาไม่ถึงเหมือนกันถูกไหม ก็ต้อง add ให้หมด ต้องกินเครื่องดื่มนิดนึงจะไวน์หรือจะค็อกเทลของเขาเนี่ย ถ้าคุณมาแล้วคุณกินกับน้ำเปล่าเปล่าๆเนี่ย ผมคิดว่า มันไปไม่ถึงอ่ะ เพราะฉะนั้นเชื่อผมเถอะว่าไหนๆมาถึงแล้วจัดซะ ขอบคุณมากนะครับกับวันนี้เดี๋ยวพบกันใหม่กับจะไปจะไป